สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กแน่เด้อครับผม สโมสรต้องเดินไปข้างหน้าเซอร์อเล็กมองแง่บวกประเด็นเซอร์จิมเข้าเทคโอเวอร์แมนยูเซอร์อเล็กฟูกุสันตำนานบรมกุนซือของปีศาจแดงของเฮายืนยันว่าเขามองโลกในแง่บวกสำหรับการที่เซอร์จิมแรดคลิฟกำลังจะเข้ามาถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรมหาเศรษฐีชาวอังกฤษใกล้ที่จะปิดดีลซื้อหุ้นจากตระกูลเกเซอร์ด้วยมูลค่า หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์หรือราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังการเจรจายืดเยื้อมาเป็นเวลาหลายเดือนสื่อเปิดเผยว่าแรดคลิฟอาจต้องรอไปจนถึงสัปดาห์หน้าก่อนได้รับการยืนยันเรื่องการซื้อหุ้นของแมนยูไนเต็ดของเฮาและเมื่อการเทคโอเวอร์บางส่วนของเขาได้รับการยืนยันแล้วแรดคลิฟจะเข้าควบคุมการดำเนินงานด้านฟุตบอลและจะทำการเปลี่ยนแปลงมากมายเช่นเดียวกับขอคำแนะนำจากเซอร์อเล็กฟูกุสันด้วยผมยังคงเป็นผู้อำนวยการของสโมสรและผมก็รู้จักจิมแรดคลิฟเป็นอย่างดีเฮาจะต้องดูว่าเขาเฮ็ดอีหยังบ้างแต่ผมมองโลกในแง่ดีเฟอร์กูสันกล่าวเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าแรดคลิฟจะขอคำแนะนำจากเฟอร์กูสันโดยที่เขาเตรียมวางแผนยกทีมครั้งยิ่งใหญ่สิ่งนี้อาจเพิ่มโอกาสให้ดักกี้ฟรีแมนในการเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของปีศาจแดงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นะอย่างน้อยท่านเซอร์ก็ออกมายืนยันขนาดนี้บ่าวแท็กว่าต้องเปลี่ยนแปลงไปในแง่บวกแน่นอนครับผมสำหรับแมนยูของเฮานะจ๊ะ ผีมองสองทางเลือกโตแทนวารานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองช่องแคสโตดิโบหรือกอนซาโลอินาซิโอเป็นโตแทนราฟาเอลวารานวารานมีข่าวใหญ่ทีมในช่วงบ่กี่วันที่ผ่านมาโดยสื่อจากเยอรมันเผยว่าแนวรับชาวฝรั่งเศสบ่พอใจสถานการณ์ของเจ้าของที่กลายเป็นตัวสำรองของวิกตอร์ดิเนเลฟและแฮร์รี่แม็กไกวเออร์ในช่วงหลังล่าสุดเดอะซันรายงานว่าปีศาจแดงมองหาทางออกกรณีขายวารานให้ทีมอื่นโดยมีชื่อของโตดิโบกองหลังจากนีดโผล่ขึ้นมาอีกครั้งรวมถึงอินาซิโอแนวรับเนื้อหอมของสปอร์ติ้งลิสบอนกรณีของโตดิโบกลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งหลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟใกล้ลงเอยซื้อหุ้นบางส่วนของแมนยูไนเต็ดของเฮาเฮ็ดให้การเจรจากับนีดง่ายขึ้นเพราะว่าทั้งเซอร์จิมน่ะเป็นเจ้าของสโมสรน้ำพี่น้องเนอะ ทางด้านอินาซิโออาจจะบ่ง่ายเพราะทั้งเรื่องของราคาที่แสนแพงรวมถึงการแข่งขันจากทีมอื่นๆเฮ็ดให้เชื่อว่าผีแดงต้องใส่ความสามารถอย่างมากเพื่อกล่อมแนวรับวัย ยี่สิบสอง ปีให้ย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดของเฮาแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างยังคงขึ้นอยู่กับอนาคตของวารานโดยที่ผ่านมาถูกเชื่อมโยงได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเด้อพี่น้องเด้อ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะว่าล้านกะเจ็บดูช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะแต่ว่าหน้าหนาวนี่บ่าวแท็กบอกเลยครับบ่น่าปล่อยแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสิมีโอกาสก็ปิดฤดูกาลนั่นล่ะครับกะสิมาฟังข้อเสนอกันใหม่เนาะครับเนาะว่าสิจังไดอ่ะจังไดก็ฟังข่าวกันต่อไปนะครับผม โรมาโนอัปเดตอนาคตฟานเดอเบกกับแมนยูหลังมีข่าวลือซอย้ายทีมตลาดหน้าหนาว ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ของปีศาจแดงของเฮาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแนวโน้มอย่างมากที่จะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้านับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในบ้านเกิดมาเล่นให้กับปีศาจแดงของเฮาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ฟานเดอเบกบ่สามารถยึดตำแหน่งโตจริงได้เลยและต้องตกเป็นตัวสำรองมาตลอดโดยฤดูกาลนี้เจ้าโตเพิ่งลงเล่นไปเพียงสองเกมเท่านั้นขณะเดียวกันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาฟานเดอเบกตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรทั้งในสเปนและตุรกีแต่สุดท้ายก็บ่มีข้อเสนอที่ชัดเจนให้แมนยูของเฮาพิจารณาจึงเฮ็ดให้ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีต้องค้าแข้งอยู่กับปีศาจแดงต่อไปแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนเผยว่ามีโอกาสสูงที่กองกลางชาวดัตช์จะย้ายทีมในต้นปีหน้าโดยกล่าวว่ายังบ่มีการอัปเดตข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับฟานเดอเบกแต่เขาเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ได้รับการคาดหวังอย่างมากว่าจะย้ายออกในเดือนมกราคมแมนยูไนเต็ดและฟานเดอเบกจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างแน่นอนแม้ว่าจะยังบ่มีความชัดเจนเกี่ยวกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งก็ตามแต่ตอนนี้มันยังเร็วเกินไป ดีอาร์คองโกทาบวันบิซากาติดธงลุยแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอารอน วันบิซากาแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับคำเชิญจากทีมชาติดีอาร์คองโกในการเรียกโตติดทีมชาติเพื่อลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แอฟริกันออฟคัพเนชั่นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ วันบิซากาเกิดในประเทศอังกฤษแต่มีครอบครัวที่มีพื้นเพเป็นชาวดีอาร์คองโกที่ย้ายมาตั้งรกรากในอังกฤษและก่อนหน้านี้เขาเคยผ่านการลงเล่นระดับเยาวชนรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีของคองโกมาแล้วก่อนจะเปลี่ยนมาเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนในเวลาต่อมา โดยนักเตะนั้นเคยได้รับการคาดหมายว่าจะก้าวมาสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้ตั้งแต่สมัยสั่งซื้อกับคริสตัลพาเลซและเฮ็ดให้ได้ย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาด้วยค่าโตสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า แต่อย่างไรก็ตาม เขามีช่วงเวลาที่ทั้งดีและร้ายในการเล่นให้กับทีมปีศาจแดง และทำให้การติดทีมชาติชุดใหญ่บ่เคยเกิดขึ้นจนมาถึงวันนี้ ดีอาร์คองโกจึงกลับมาอีกครั้งพร้อมกับข้อเสนอใหม่หากนักเตะตกลงรับใช้ชาติเขาจะต้องหายจากทีมไปอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์เพื่อลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มและจะนานกว่านั้นหาก ดีอาร์คองโกสามารถเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้โดยแอฟริกันออฟเนชั่นครั้งนี้จะจัดขึ้นที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ ถ้าเป็นบ่าวแท็กบ่าวแท็กกลับไปล่ะครับทีมชาติอังกฤษบ่เคยเอื้อนโตติดทีมชุดใหญ่เลยครับช่วงที่ว่าพีคๆขึ้นมาเซาเกตก็ยังบ่เอื้อนบ่าวแท็กก็บ่เข้าใจคือกันเนาะมันก็ต้องมีแหมรับดีๆจักคนนึงลุกดีๆก็ให้วอลเกอร์ไปเลยต้องเข้าใจได้เนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้บ่อยู่ในสายตาเซาเกตเลยอันนี้เว้าถึงตอนที่ว่าอ่าไอ้แมงมุมเฮาพีคๆเนาะครับเนาะแต่ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจแน่ล่ะแบ็คขวาอังกฤษก็มีแต่โตเด่นๆฮอตๆเนาะกะสู้ๆต่อไปครับอยู่ที่น้องเด้อว่าสิเลือกทีมชาติใดนะครับผม แร็คคลิฟสั่งใจเคลียร์กาเซ่หรือว่าล้านพ่นผีตามแผนยุทธศาสตร์เซอร์จิมแร็คคลิฟว่าที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยของปีศาจแดงเตรียมดำเนินแผนยุทธศาสตร์ปรับปรุงทีมทันทีเมื่อได้อำนาจในมือประการแรกก็คือพิจารณาผู้เล่นขาลงอย่างเซนเตอร์แบ็กราฟาเอลวาลานและกองกลางกาลอดกาเซมิโลรายงานจากสปอร์ตเมลว่าแร็คคลิฟตกลงใจซื้อหุ้นยูไนเต็ดหนึ่งส่วนสี่จากตระกูลเกเซอร์คิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์และกับการเข้าควบคุมปฏิบัติการด้านฟุตบอลโดยเฉพาะการซื้อขายนักเตะคาดว่าการประกาศทางการจะมีขึ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กกลับมาเปิดทำการอีกครั้งสัปดาห์หน้าเพราะหยุดไปตามช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าอัครมหาเศรษฐีจากอาณาจักรปิโตรเคมีอีนีออสจะหอบหิ้วเซอร์เดฟเบดฟอร์สผอ.กีฬาในเครืออีนีออสมาเป็นคู่คิดยังโอแท็กฟอร์ดซึ่งภารกิจแรกคงเป็นอนาคตของสองอดีตแข่งเรอัลมาดริดเขตว่าล้านเจ็บบ่อยแต่ก็คงบ่รีบขายในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี่จังไหนก็ทาตลาดซัมเมอร์คอยจำหน่ายถอนทุนค่าโตก็อยู่ในราวๆสิบแปดถึงยี่สิบหกล้านปอนด์ปลายทางอาจจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกขณะที่กองกลางบราซิเลียนเวลานี้กำลังรักษาอาการเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าหากฟื้นสมบูรณ์ยูไนเต็ดจะเร่งขายให้ทีมในซาอุดิโปรลีกในตลาดมกราคม ส พันยี่สิบสี่ เทนฮากหวังฮอยลุนคัมแบ็กสัปดาห์หน้าอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงของเฮาคาดหวังว่าจะได้ลาสมูดฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กหายเจ็บกลับมาซอยทีมในช่วงสัปดาห์หน้าฮอยลุนได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงก่อนเบรกทีมชาติและถอนโตจากทีมชาติเดนมาร์กในช่วงยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ผ่านมาเช่นเดียวกับคริสเตียนอีริกเซนเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่เทนฮากอัปเดตอาการของหัวหอกโคนมก่อนเกมเยือนเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ว่าสำหรับลาสมูดฮอยลุนเกมเอเวอร์ตันอาจใกล้ไปแต่เฮาก็ต้องทำงานกันอยู่เฮาบ่แน่ใจว่าเขาจะสามารถฟิตทันได้หรือบ่แต่คาดหวังว่าในสัปดาห์หน้าเขาจะกลับมาร่วมทีมได้ส่วนในรายของอีริกเซนกุนซือปีศาจแดงเผยว่าคริสเตียนอาจต้องพักนานกว่าเล็กน้อยต้องใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่เขาจะกลับมาได้หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้แมนยูต้องทำศึกนัดสำคัญในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่ไปเยือนกาลาตาซารายที่ต้องเอาชนะเท่านั้นเพราะหากแพ้ก็จะตกรอบทันที อ่ะบ่าวแท็กภาวนาให้เป็นการเจ็บการเมืองละกันเนาะพี่น้องเนาะนัดเจอเอเวอร์ตันสองตัวนี้ขอให้วิ่งปอเลยนะครับผมเพราะว่ากลางสัปดาห์เฮายังมีศึกใหญ่ครับผมจังไดก็เชียร์ทีมฮักเฮาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับข่าวครับผมบ่าวแท็กกะคัดสรรข่าวเน้นๆมาฝากพี่ๆน้องๆประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเก่าครับผมบ่าวแท็กก็รบกวนพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเด้อรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก